แล้วกราบสวัสดีเฮ้ยให้เป็นอะไรนะฮะ ไอ้คนภาคช่วงนี้เป็นอะไร อ่าไม่ไม่ ทราบสาเหตุ เอ่อละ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 เป็นอะไรอะไรอะไรไม่ทราบจะพูดอะไรวะเนี่ยพูดให้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพูดเออก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroreainor นะครับ และคุณก็อยู่กับตัวละครลูบูใน skin ของ อิจิโกะ เฮ้ยใครอยากเห็นบังไคของข้าบ้าง มีใครอยากเห็นบ้างนะไม่มีสักคนเลย เอ้ยบังไคอยู่ไหน แล้วบังไค จะไปรู้เหรอบังไค ไม่รู้ว่าบังใคร แต่รู้ว่าตอนเนี้ย บังกูอยู่เออบังบังใครนะ บังกูเอาเอาบังทำไมอะ ไม่รู้ไม่ทราบ ขอให้หายบังสักทีเถอะอยากจะบังอะไรก็บังอยู่นั่นแหละบังจนเบื่อ เบื่อบังแล้วเหรอ บังไม่เกี่ยว เอาอาบังเกี่ยวตรงไหนล่ะ ก็บังไม่เกี่ยวไอ้ก็บอกว่าบังไม่เกี่ยวแล้วบังใครบังใครอ่ะ ก็บอกว่าบังไม่เกี่ยว ก็รู้ว่าบังไม่เกี่ยวแล้วจะบังใคร เอาสรุปไอ้นี่มันรู้เรื่องหรือไม่รู้นี่ ฮะ สรุปรู้หรือไม่รู้ ก็บอกว่าบังใคร ก็ไม่ได้บังใคร แล้วสรุปบังใครไม่บังใครเนี่ย เอาบังใครจะไปรู้ไหม โอ้ยเลิกพูดบังใครสักทีเถอะ เพื่อน จะเมาหัวอยู่แล้วเนี่ย มัวแต่พูดว่าบังใครบังใครอยู่นั่นแหละ สรุปยังไงเนี่ย เออ ลูบูนะครับ skin อิจิโกะ ก็ตอนที่สุ่มผมสุ่มในราคาแค่ สี่สิบบาทรู้สึกว่ากล่องละห้าบาทอ่ะ ผมสุ่มได้เนาะ แต่เป็นช่วงนั้นอะช่วงที่สุ่มได้คือเป็นไม่รู้ว่าเพราะอะไร บทจะใจดีก็ใจดีเลย จี เอ็ม บทจะใจร้ายก็ใจร้าย เอา first blood เอาโจ๊กเกอร์ได้ไปแล้วเลยไม่ใช่สิ first blood ตั้งนานแล้วนี่ ไม่ได้ดูเลย โอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษได้เปล่าล่ะ เออขอโทษได้แต่เลิกสักทีเถอะไอ้บังใครเนี่ย แล้วจะบังไปเพื่ออะไร ก็สรุปบังใครอ่ะ ก็ไอ้ skin อิจิโกะลูบูเนี่ยมันเป็นร่างบังไคของอิจิโกะ เอออธิบายอย่างนั้นดิเออ บังใครเอาสรุปบังใครเนี่ย ยังยังไม่จบกับมุกบังใครอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว ก็บังใครไง นี่เทสึกะเทนโช กะจะโชว์เลยเหรอฮะโชว์อะไร เทสกะเทนโช โชว์อะไรเล่า โชว์แบบนี้ไงโชว์ไอ้บ้านี่มาแย่งดักเหรอฮะ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดปรบมือปรบมือ เอ้ยมันทำได้ว่ะ มันบังใครแล้วก็เทสกะเทนโช มันโชว์ให้เรารู้ว่ามันเก่ง โอ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเฮ้ยเพื่อนอย่าดูถูกมันสิ เออก็ว่างั้นแหละ วาร์ปไปแบบสวยๆวาร์ป วาร์ปไปฟึ่งมาแล้ว บัง ใคร เอาแล้วเทสกะเทนโชเทนโชเทนโชโชโชเฮีย เอา ไปนอนกันลากมะม่วงซะละ ยังไม่ทันได้โชว์เลย เพื่อนก็ให้โอกาสมันหน่อยดิ ไม่ไม่มีทางให้โอกาส ฝั่งตรงข้ามเขาฝากมาอย่างเงี้ยให้โอกาสทำไมวะ ในเมื่อตัวมันน่ะเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้ว ยิ่ง late game ยิ่งถึก อ่า นี่เป็นคลิปวิดีโอเก่าที่ผมบันทึกไว้นานแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ผมเพิ่งได้ลงเพราะเนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีเวลาลงเท่าไหร่แต่ก็นี่เป็น คลิปล่าสุดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ แล้ว เมื่อไหร่เอ็งจะขึ้นแรงกับเขาสักทีวะ ใจเย็นเพื่อน เรายังอยู่แค่เนี้ย เอ้ยก็ว่างั้นแหละเมื่อไหร่มันจะคืนวะ ใจเย็นๆ พวกนายนี่ก็ใจร้อนจัง เออเมื่อไหร่จะขึ้นกับเขาสักที โอ้ยเล่นแทบตายเนี่ยทุกวันนี้ลำบากลำบนเหลือเกินนี่นี่มานี้เลยมามามาให้ดึงซะดีๆบังใคร เอาบังแล้วมันบังใครละเทสกะเทโชโอ้ยมันโชว์ใครแล้ววะ มันโชว์ใคร โชว์ใครไม่รู้ แต่ว่ามันบังใครอยู่ เอาสรุปมันบังใครวะ ไม่รู้ เอาบังใครก็บังกูอยู่นี่แหละ บังทำไมวะ ไม่จะเกิดจากทิทีมาบังกันทำไม ขอโทษได้เปล่าเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจะบังนาย โอ้ยบังโอเมนโรคจิตก็เถอะ อะไร โรคจิตบังโรคจิตเหรอเฮ้ยใครสกัดโรคจิต โรคจิตขอเก็บก่อน โอ้ยนกนกนกที่ไหนนะมันปู ปูเหรอ โอ้มีหน้าล่ะ โอ้มีหน้าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยมีหน้ายังไม่ได้อยู่ในเกมนะคะ มีหน้าไม่ต้องร้องตัวเขาไม่ได้ว่าเธอเขาบอกมีหน้ามีหน้า ก็บอกว่ามีหน้าไง โอ้ยจะอธิบายให้มันฟังยังไงดีเนี่ยบอกว่า มีหน้า อ๋อมีหน้าเหรอ หรือว่ามีหน้าค่ะ ไม่ได้เรียกมีหน้าสักครั้งเดียว เอาละ นี่นี่แน่ นี่นี่โชโช โช โชใครอะ โชว์แอคสิว่าได้ตัวละครในราคาแค่สี่สิบบาทละเพื่อนจะโชว์แอคอย่างนั้นว่างั้น โอ้ยเขาได้แต่ปีมาโวแล้วแต่ตอนนั้นเป็นวอลเลอร์พาร์ทใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิด เออก็รู้ดิแล้วถามทำไมอ่ะก็อยากถามท่านผู้ชมว่า พอใจกับการได้ skin อิจิโกะหรือว่ามีใครสุ่มได้ อ่า skin ของเบียคุยะกับ อะไรนะ หัวหน้าหน่วยที่สิบเอ่อ ฮิสกยะ หรือไบรท์ไอ้บังไคนี่เทสกะเทโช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 ใครโชโรคจิตโรคจิตไม่ไหวแล้วเฮ้ยเกือบตายโรคจิตโอ้ยโรคจิตขอโทษโรคจิตไม่ได้ตั้งใจ ไปไหนลูกไอ้ตาโรคจิตเอ้ย flicker โยกไปทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยเกือบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆคุยกันก่อนดีโอ้ยลูบูใจร้อนไปไหนเนี่ย เอ้ยวับกลับบ้านก่อนไม่มีท่าวับเสียดายจัง ขอบคุณนะโตโร่ ที่เพิ่มเลือดให้ มอได้เสมอ โอเค ไป เทสกะเทนโช โชว์ใครอ่ะ ก็โชว์ใครดูก็โชว์ให้เพื่อนๆดูไงโชว์ให้พวกมึงสองคนน่ะดู เอาใช่เหรอ ใช่สิก็โชว์ให้พวก พวกแกสองคนได้ดูไง บังไค จ้า บังไค อ้าวอ้าวบังไคแล้วทีเนี้ย แล้วจะไปไหนมาตีป้อมกันให้แตกก่อนสิโอ้ยจะทิ้งเพื่อนซะละ เอ้ยใจเย็นสิ มีโอกาสจบรีบจบเดี๋ยวจะแพ้ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ เทสึกะเทนโช บังไคนี่นี่ เกือบตายไหมล่ะฮะ บังไคล่ะบังเกือบตายไหมล่ะ มาสิมามาบังไค นี่บังไคนี่นี่แหละเฮ้ย ฮะโดน เอส ซี คิว ของไอ้โรคจิต โรคจิตฟาดได้สวยมาก แล้วก็ชนะใสๆอย่างที่ทุกคนเห็น ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็หลังจากนี้ผมจะพยายามลงวิดีโอ ให้เพื่อนๆรับชมได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าคนถามว่าผมเหมือนจางูไหม ผมก็ไม่ไม่ได้ว่าผมเหมือนนะแต่ว่าผมเป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกัน ผมก็อยากจะลองทำดูแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ รับชมด้วยความสนุกสนานนะครับ เฮ้ยโจ๊กเกอร์ เอ็ม วี พี เลยเห็นไหม เพราะใครล่ะอ้าวชวนเล่นต่อ ขอปฏิเสธก่อนนะครับพอดีว่า ช่วงนี้แรงผมลงมากๆขอบคุณครับ